สโมสร บี จี ปทุมนะครับจะต้องบุกไปเยือน พี เอส เอ็ม มากัซซานะครับจากอินโดนีเซียนะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับหรือว่า Shopee Cup สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับคู่แข่งของ บี จี ในนัดนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับน่ากลัวขนาดไหนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักพวกเขาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับถือว่าเป็นการพรีวิวเรียกน้ำย่อยนะครับก่อนที่ทั้งสองทีมนี้จะเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับเอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง WANNA GOAL นะครับผมบาส wanna goal นะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับนะฮะอ่ะวันนี้นะครับมาพูดถึงเกี่ยวกับ ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับซึ่งสองตัวแทนจากประเทศไทยนะครับคือบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดแล้วก็ บี จี ปทุมนะครับเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาจัดเป็นสองกลุ่มนะครับเขาแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละหกทีมนะครับโดยที่รูปแบบการแข่งขันเนี่ยเขาจะแข่งขันในรูปแบบของการพบกันหมดนะครับก็คือ แต่ละทีมเนี่ยจะแข่งกันห้านัดนะฮะเพื่อ จัดอันดับนะครับเก็บคะแนนนะครับเอาอันดับหนึ่งอันดับสองของกลุ่มนะครับไปเข้ารอบน็อกเอาท์นะครับรอบรองชนะเลิศแล้วก็รอบชิงชนะเลิศต่อไปนะครับแต่ว่าในส่วนของรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ยเขาจะแข่งแบบเย้าเยือนนะ เออเขาจะแข่งแบบเย้าเยือนนะครับโดยที่กลุ่ม A นะครับมี บี จี ปทุมจากประเทศไทยนะครับตรังกานู เอฟ ซี จากมาเลเซีย พี เอส เอ็ม มากัซซานะครับจากอินโดนีเซียนะแล้วก็มีทางด้านดองอาขันหัวนะครับจากเวียดนามสวยเรียงจากกัมพูชาแล้วก็ฉานยูไนเต็ดจากเมียนมานะครับส่วนกลุ่ม B บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับจากไทยนะครับกัวลาลัมเปอร์จากมาเลเซียนะครับ คองอันฮานอยจากเวียดนามนะฮะบอร์เนีย เอฟ ซี จากอินโดนีเซียนะครับคายา เอฟ ซี จากฟิลิปปินส์แล้วก็ไลออนซิตี้เซเลอร์จากสิงคโปร์นะครับโดยที่โปรแกรมนะครับที่จะลงสนามวันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือน พี เอส เอ็ม มากัซซานะครับของอินโดนีเซียนะเดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อยนะครับว่าคู่แข่งในเกมแรกนะครับของ บี จี พี เอส เอ็ม มากัซซาเนี่ยพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างครับสโมสร พี เอส เอ็ม มากัซซานะครับก็ต้องบอกว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด เลยนะก็ก่อตั้งมายาวนานพอสมควรนะครับที่เมืองมากัซซาครับซึ่งเป็นเมืองหลักของ สุลาเวสีนะครับในประเทศอินโดนีเซียนะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับสโมสรนี่เขาเล่นอยู่ในอินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกนะครับก็เป็นลีกสูงสุดของอินโดนีเซียนะครับฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับที่สิบเอ็ดนะครับในลีกก็ถือว่าแย่เหมือนกันนะนะครับก็ไม่ได้ดีเลยนะครับส่วนฤดูกาลนี้นะครับออกสตาร์ทมาสองนัดแล้วนะครับเก็บได้หกคะแนนเต็มนะครับก็ถือว่า ออกสตาร์ทได้ดีนะครับอยู่ในกลุ่มบนของตารางนะครับก็ลีกอินโดนี่ก็เปิดลีกมาพร้อมๆกับบ้านเราเลยนะนะครับเออก็เปิดลีกมาพร้อมกับบ้านเราเลยนะครับสองนัดเหมือนกันนะครับซึ่ง ปัจจุบันนี้นะครับโค้ชของทีมเขาเนี่ยก็คือเบอร์นาโดทามาเรสนะครับนะเป็นโค้ชชาวโปรตุเกสนะครับเข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ผลงานฤดูกาลแรกเนี่ยก็ประสบความสำเร็จเลยนะครับพาทีมเป็นแชมป์อินโดนีเซียซุปเปอร์ลีกได้เลยนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับพอหลังจากนั้นปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ก็ จบอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางนะครับเรียกว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแล้วก็ฤดูกาลนี้เริ่มมาสองนัดและเก็บหกแต้มเต็มนะครับจากสองนัดก็ถือว่าออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ นะครับส่วนทางฝั่งของผู้เล่นครับนะฮะก็มีผู้เล่นต่างชาติเยอะพอสมควรนะที่น่าสนใจเนี่ยก็คงเป็น กองหน้าครับที่เข้ามา ร่วมทีมฤดูกาลนี้เลยนะครับอย่างอดิสัน ดาซิลวานะครับผู้เล่นวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับกองหน้าลูกครึ่งโปรตุเกสแองโกลานะครับก็ลงสนามให้กับทีมไปแล้วนะครับในฤดูกาลนี้แล้วก็ทำประตูได้หนึ่งประตูในลีกนะครับก็น่าจับตามองนะครับสำหรับกองหน้ารายนี้นะครับส่วนผู้เล่นต่างชาติคนอื่นๆนะครับอย่างทางด้าน เนอร์มินฮาวเยเต้นะครับลูกครึ่งสโลเวเนียบอสเนียนะครับแล้วก็ ตีโต้โอเกลโลนะครับผู้เล่นจาก ซูดานอูกันดานะครับลูกครึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็มีผู้เล่นชาวญี่ปุ่นด้วยนะนะฮะไดซุเกะซากาอินะครับผู้เล่นญี่ปุ่นที่ดีกรีติดทีมชาติเยาวชนนะครับตั้งแต่ ยู สิบหก จนถึง ยู ยี่สิบเอ็ด เลยนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ กองหลังนะครับอย่างยูรานเฟอร์นันเดสนี่นะครับอลอซิโอเนโตนี่กองหลังจากบราซิลนะครับรวมไปถึงวิกเตอร์หลุยด้วยนะครับนี่ก็กองหลังจากบราซิลนะครับส่วน ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นอินโดนีเซียนะครับ มีทีมชาติอยู่นะครับมีทีมชาติอยู่แต่ว่าอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าอินโดนีเซีย ยุคนี้นะครับทีมชาติชุดใหญ่เขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกโอนสัญชาติลูกครึ่งลูกเสี้ยวอะไรของเขาก็ว่ากันไปนะครับก็เลยอาจจะทำให้ ผู้เล่นทีมชาตินะครับที่เป็นเชื้อสายอินโดนีเซียแท้ๆเนี่ยถูกลดบทบาทลงไปพอสมควรนะครับแล้วก็เขาก็จะมีผู้เล่นอินโดที่เป็นชุดเยาวชน ยี่สิบ ปี ยี่สิบสาม ปีอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูชื่อแล้วก็เราอาจจะไม่ค่อยจะรู้จักสักเท่าไหร่นะครับก็หลักๆที่ยกระดับของทีม ที่จะทำให้ทีมนี้เนี่ยดู เป็นที่น่ากลัวหรือว่าสามารถที่จะต่อกรกับ บี จี ได้ก็คงเป็นผู้เล่นต่างชาตินี่แหละนะครับที่จะสามารถที่จะยกระดับของทีมนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าโปรแกรมของ บี จี เนี่ยจะลงสนามในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีบุกไปเยือนก่อนนะครับบุกไปเยือนทางด้าน พี เอส เอ็ม มากัซซานะครับที่อินโดนีเซียก็ให้กำลังใจตัวแทนของไทยเราด้วยนะครับก็จะถ่ายทอดสดทางช่อง YouTube บี จี Sport นะ นะครับส่วน ทางฝั่งของบุรีรัมย์นะฮะจะลงสนามวันที่ ยี่สิบสอง นะนะครับบุกไปเวียดนามครับไปเจอของอันฮานอยนะครับมีซูเปอร์สตาร์เวียดนามนะครับอย่างเหงียนกวงไห่นะครับแล้วก็ เป็นอดีตที่โค้ชซิโก้นะครับเคยคุมทีมอยู่พักหนึ่งนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นทางด้านโค้ชมาโน่โพกิ้งนะครับไปรับช่วงต่อนะสำหรับ ของอันฮานอยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามเป็นกำลังใจทั้งสองทีมแล้วกันนะครับนะฮะสุดท้ายฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันเช่นเคยนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีไลฟ์นะครับ ไลฟ์สกอร์นะครับรายงานสดระหว่างการแข่งขันอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็สำหรับรายการนี้ Shopee ครับก็มาเหมือนเดิมนะนะครับเข้ามาพูดคุยกันได้เช่นเคยนะครับแล้วก็เรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับเราก็เป็นประจำทุกๆสัปดาห์อยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up.